นำข้อมูลจากใจสู่ร่างกายที่แข็งแรง นำร่างกายที่แข็งแรงไปดูแลคนที่เรารักด้วยกันค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องใกล้ตัวเรื่องง่ายๆ เรื่องกล้วยน้ำว้าค่ะ 4 ช่วงวัยของการสุกของกล้วยน้ำว้าให้คุณประโยชน์อเนกอนันต์กับร่างกายเรานะคะ แล้วก็ให้คุณประโยชน์ที่แตกต่างกันในโรคต่างๆด้วยค่ะ ไปเริ่มกันด้วยกล้วยน้ำว้าดิบค่ะ กล้วยน้ำว้าดิบที่มีสีเขียวนะคะ คนโบราณมักจะนำไปฝานแล้วก็เอาไปบดตากแห้งบดแล้วก็เอามาชงกับน้ำชา เพราะว่าคนโบราณชาญฉลาดจริงๆค่ะ รู้ว่าสามารถจะเคลือบกระเพาะแล้วก็ลำไส้ของเราได้ เหตุผลเพราะว่าในกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ จะมีสารเทนนินจากความฝาดของกล้วยนั้นนะคะ สามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่อาจจะเกิดขึ้นกับลำไส้ แล้วก็กระเพาะอาหารของเราได้ และยังเป็นการลดความระคายเคืองจากการที่เรารับประทานอาหารรสจัดอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำกล้วยดิบนะคะ ทั้งเปลือกเลยฝานแล้วก็บดอบก็ได้นะคะ แล้วก็ นำเป็นผงนะคะนำมาชงรับประทานก่อนมื้ออาหารวันละ1ช้อนชาค่ะ 3 มื้อจะช่วยให้คุณเคลือบกระเพาะอาหาร แล้วก็ปกป้องการเกิดโรคลำไส้ได้ดีเลยค่ะ หลังจากเขาสุกขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ จะกลายเป็นกล้วยห่ามค่ะ ซึ่งกล้วยห่ามจะมีสีเหลืองละคนสีเขียวหน่อยๆนะคะ มีความหนุบหนับเนื้อกำลังอร่อยเลยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะ โพแทสเซียมในกล้วยจะสามารถช่วยคนที่เป็นโรคท้องเสียได้นะคะ มีอาการท้องเสียเนี่ยสามารถใช้กล้วยห่ามได้ดี และยังช่วยเพิ่มคนที่อยู่ในภาวะขาดโพแทสเซียมด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเขายังมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆด้วยนะคะ สร้างสมดุลให้ balance ขึ้นภายในลำไส้ แล้วก็ในกระเพาะของเราด้วยค่ะ หลังจากนั้นเลยมาอีกนิดนึงก็จะกลายเป็นกล้วยสุกที่มีความเหลืองนวลอร่อยใช่ไหมคะ ในช่วงที่กล้วยสุกเหลืองนวลอร่อยเนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่มีเพคตินสูงค่ะ เพคตินมีความเป็นเส้นใยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ กล้วยสุกจะมีคุณสมบัติในการช่วยให้เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ และช่วยให้คนที่มีธาตุแข็งนั้นน่ะขับถ่ายได้เป็น ง่ายขึ้นนะคะ คนที่ไม่ค่อยถ่ายหรือว่ามีภาวะท้องผูก สามารถที่รับประทานกล้วยสุกได้ถึงวันละ5แล้วก็6ลูกเลยทีเดียว เนื่องจากสารเพคตินที่มีกากใยเนี่ย นอกจากจะช่วยทำให้เป็นยาระบายอ่อนๆแล้ว ยังจะกากใยของเพคตินนะคะ จะลากเอาพวกของเสียที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ออกไปกับอุจจาระด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เราเสริมพรีไบโอติกด้วยการเพิ่มกากใย จากการรับประทานกล้วยสุกได้โดยง่ายเลยค่ะ มีพรีไบโอติกสูงด้วยนะคะ พอเข้าสุกเลยไปอีกนิดนึงก็จะกลายเป็นกล้วยงอมโดยทั่วไปค่ะ คนมักจะทิ้งกล้วยงอมนี้แล้วก็ไม่ค่อยทาน เพราะว่ามันเนื้อยุ่ยแล้วก็มีสีดำไม่ค่อยอร่อยหวานเกินไปค่ะ กลัวจะมีน้ำตาลเยอะ แต่จริงๆแล้วนะคะ คุณสมบัติที่สูงที่สุดของช่วง4วัยของกล้วยสุกเนี่ยก็คือกล้วยงอมนี้เองค่ะ ในกล้วยงอมค่ะ จะมีคุณสมบัติมีฤทธิ์ในการที่จะควบคุมเซลล์ที่ผิดปกติจากสารที่เรียกว่า TNF ค่ะ นั่นก็คือ Tumor Necrosis Factor ค่ะ ซึ่ง TNF เนี่ยค่ะจะ สร้างเม็ดเลือดขาวให้เกิดขึ้นในร่างกายของเราค่ะ และก็คอยคุ้มกันควบคุมให้เซลล์ที่ผิดปกตินะทำงานเป็นปกติ ดังนั้นเมื่อเราทานกล้วยงอมเป็นประจำนะคะ จะเป็นการเพิ่มความคุ้มครองในการสร้างสารต้านเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ด้วย มีผลงานการวิจัยพบว่าผู้ที่รับประทานกล้วยสุกงอมเป็นประจำนะคะ จะสามารถสร้างสารที่ต่อต้านเซลล์มะเร็งค่ะ แล้วก็สร้างสารเซโรโทนินให้กับร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแข็งแรงแล้วก็ปลอดจากการเป็นโรคมะเร็งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากว่าเพื่อนๆสามารถนำกล้วยมาเป็นอาหารในมื้อประจำของร่างกายในแต่ละช่วงวัยก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเต็มที่เลยค่ะ กล้วยดิบสามารถที่จะเคลือบกระเพาะอาหารไม่ให้กระเพาะอาหารเป็นแผล แล้วก็สามารถที่จะลดความระคายเคืองของอาหารรสจัดด้วยนะคะ กล้วยห่ามสามารถที่จะลดปัญหาของคนที่มีอาการท้องเสีย แล้วก็เพิ่มโพแทสเซียมสำหรับคนขาดด้วยค่ะ กล้วยสุกกำลังดี สามารถที่จะทำให้ระบบขับถ่ายของคุณเป็นปกติค่ะ แล้วก็ลากเอาพวกของสกปรกในที่เกาะอยู่ขอบกระเพาะอาหารคุณนะคะ ออกไปกับอุจจาระได้สบายเลยนะคะ จากเพคตินที่เป็นเส้นกากใยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ กล้วยสุกงอมค่ะ ซึ่งจะมีสาร TNF นะคะ Tumor Necrosis Factor ตัวนี้ค่ะ ที่จะทำให้เพิ่มเม็ดเลือดขาวนะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการปกป้องตัวเองจากการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมสุดท้ายค่ะ เราสามารถจะเพิ่มภูมิในการไม่เป็นหวัดได้จากการรับประทานกล้วยงอมด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีผลการวิจัยเหมือนกันนะคะว่าคนที่รับประทานกล้วยสุกงอมจะมีอัตราการลดการเป็นหวัดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ใน4หัวข้อนี้เราลองปฏิบัติกันดูนะคะ ใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าสนใจข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กับใครฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับสินค้าที่มีประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพก็ลองเข้าไปดูเผื่อใครจะสนใจอะไรนะคะ เจอกันครั้งหน้ากับข้อมูลดีๆในการรักตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ